ข่าวด่วนจาก BBC
ข่าวล่ามาเร็วจากเซี่ยงไฮ้ว่าได้เกิดสารพิษรั่วครั้งใหญ่ในเขตนิคมอุตสาหกรรม ประชาชนทุกคน
เราจะทำการเกาะติดสถานการณ์ต่อไป ถ้ามีความคืบหน้าอะไรจะรายงานโดยทันทีค่ะ
พื้นที่ที่ 4 เคลียร์
ฮอซีฮอคของเนสใกล้ถึงที่หมาย
อีก3 นาทีเสร็จสิ้นการอพยพครับ
น่านฟ้าจีนถูกปิดเรียบร้อยครับ รัศมี1 ไมล์
ให้หน่วยเนสลุยได้เลย
แบล็คฮอคลงจอดได้เลย
อมแล้วดูดทุกรสอร่อยได้ทุกคน หุ่นยนต์ตัวไหนแสบเหลือร้ายเตรียมโดนสั่งสอนได้เลย
แล้วเข้าทุกหน่วยลุยเข้าไป
ตลอด2 ปีที่ผ่านมาหน่วยรบออโตบอสรุ่นใหม่ได้อพยพมายังโลกภายใต้บัญชาการของเรา
ล็อกเป้าพร้อมยิง
จับมือกันตั้งเป็นหน่วยปฏิบัติการร่วมกับมนุษย์ หน่วยรบลับของทหารหาญที่กล้าเกินใคร
เอาละฟัง จีนปล่อยข่าวลวงว่ามีสารพิษรั่วไหลเพื่ออพยพผู้คนและช่วยเหลือผู้รอดชีวิต นี่เป็นศัตรูตัวที่ 6 แล้วในรอบ 8 เดือน ขอให้เข้มงวดทุกจุดจะให้หลุดสู่สาธารณชนไม่ได้เด็ดขาด
หน่วยจู่โจมลับนามเนสต์ออกไล่ล่าศัตรูหรือพวกดิเซปติคอนส์ที่ยังหลงเหลือ ซึ่งกระจายตัวกบดานอยู่ในหลายประเทศทั่วโลก
อัลฟาถึงเอ็กโคเข้าไปได้
ไปเลยลุยเลย เตรียมพร้อมไว้พร้อมจู่โจมเป้าหมาย เอาละไอรอนไฮ เจอหลายตัวเลยใกล้ๆเนี่ย พร้อมเลย2 นาฬิกา
ที่นี่แหละ กลิ่นมันฟ้อง
ฝั่งตะวันตกกระจายตัวกันขึ้นที่ ใกล้แล้วใกล้เข้ามาแล้ว
ดูนี่สิ เอาเลยไหม
เอาแล้ว
เจออะไรเหรอ
เจอคลื่นความร้อน
เอาละทุกคนนิ่งๆไว้มันอยู่ตรงนี้แล้ว นกอิ 49
แพนเทอร์วันขอรับการยิงสนับสนุน
ขอการชิดประจำที่พร้อมโจมตีมาสั่ง
อาซีแฟซ่าเป้าหมายมุ่งไปทางแกแล้ว
มาเราเอง
พลาดเองไม่เป็นไรยังไหวอยู่
นี่ออกรบนะไอ้บ้าของแกเนี่ย
เรียกตัวสายสวาย
เคลียร์เส้นทาง เราก็เจ๋งนี่หว่า
หน่วยบินสนับสนุนทิ้งบิ๊กบุตด้าลงมาเดี๋ยวนี้
ไซโคลน98ตั้งลำเลื่อนเข้า120
ทำการทิ้งใน5 4 3 2 1
โอโตบอส พี่ใหญ่ออกล่าแล้ว ไอ้ละอ่อนดิเซปติคอน มีอะไรจะสั่งเสียไหม
นี่ไม่ใช่ดวงดาวที่พวกเจ้าจะกำแหง ฟอลลิงจะกลับมาใหญ่อีกครั้ง
ฟังไม่ดีเลยฮะ
แต่วันนี้ยัง